สวัสดีครับ ทุกๆคน ครับวันนี้ก็เดินทางมา ตลาดนัด โคกระบือหนองกุง อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับนัดมื้อนี้เป็นนัดของวันที่14 กันยายน พุทธศักราช 2568 ครับอ่ะ พี่น้องพาเบิ่งบรรยากาศนะครับมื้อนี้ตลาดค่อนข้างจะบางตา ครับเนาะ ง่วงบ่หนาคือเก่าครับ <coughs> ก็เนื่องจากว่า เวียดนามเขามากวนซื้อหลายครับงัวก็เลยน้อยลง ปริมาณงัวน้อยลงนะครับเด้อ บัดนี้ราคางัวก็ เริ่มขยับขึ้นมาแน่เด้พี่น้อง ขยับขึ้นหลายเติบขยับขึ้นหลายเติบนะครับเนาะ อ้าวพี่น้องนะครับเด้ออยากซื้ออยากขายมาจงมาตลาดได้ นี่ครับบรรยากาศบางๆหน่อยๆเอา ผู้ใดมีงัวอยู่ก็แพงไว้เด้อครับเด้อ รอราคาจักหน่อย มาเบิ่งงัว เขาหนึ่งหัก นี่ครับงัวเขาเดียว เขาหักนี่ในหอยเวียดนาม ในหอยเวียดนาม ใส่หมวกแบบนี้ครับนี่มาซื้อ นี่งัวเขาหัก ในหอยเวียดนาม เขามาซื้ออะไรครับเดี๋ยวนี้มันซื้อบ่เลือกครับเวียดนามซื้อบ่เลือก งัวขอกงัวโค้งงัวเนื้องัวผูงัวแมงงามๆเขาซื้อไปหมดเลย นี่นะครับ อีก3 ปีไปเนี่ยน่าจะหมดงัว บ้านเฮาเลี้ยงคุณไว้ในเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามันไว้เนี่ย พอได้ขายให้เวียดนาม นะครับบรรยากาศ ผู้รอใหญ่จังซี่ก็ยังมีอยู่เด้อครับเด้อสายเนื้อครับ หรือผู้ที่ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ก็สามารถได้ นี่สายเนื้อสายเนื้อพี่น้อง ก็เหลือเขามาช่วง10 โมงก็เหลือบ่หลายแล้วครับ นี่ งัวแม่กับงัวผู้
เจ้าของรถนะครับเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนบอยไม้ลอลิงนะครับ
ตลาดก็ถือว่า
2132
ฝนช่วงนี้ฝนตกแต่ว่าตลาดก็บ่จืดนะครับเด้อ
มาขยับรถด้วย
เพราะตลาดเขาสิปรับปรุงตลาดอยู่ตลอดตลาดนี่พ่อยางเลยครับเนาะพื้นตลาด พ่อในห้อยเก่าๆก็หลายคน หน้าใหม่ก็หลาย ซุ่มเก่าๆขาดทุนไปก็หลายครับช่วงงัวลง ก็แยกย้ายกันไปธุรกิจอย่างอื่นพูนห้อยใต้ พูนน่ะไม่ นำเสนอ
บ่ใช่แต่เสาไฟฟ้า
เพิ่นเนี่ย
จ้า
ป้าถือนกามตัวคัน
เชิญได้
ราคาครับ
ราคา60,000
60,000
ต่อได้
ต่อได้ เอาหอยตายหอยตายครับ
ครับผม
มาเบิ่ง60,000 สูง170ถึงบ่
มา เครื่องดีสูสีครับ
เกือบ170เนาะ
ครับผม
ป้า
170บวกลบนิดนึง
ใหญ่คักเนี่ย เวียดนามท่านถามเทียไป
เวียดนามบอก
เท่าไหร่ไหนเท่าไหร่
เวียดนามว่ามัน
ตัวใหญ่พอติให้ไหน
ใหญ่โพด
เป็นยากดิ
จ้ะ
โอ้เป็นตายัน นี่ไรมาตัวเดียวติ
จ้ะ นี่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 
อันนี้จักบาทเนี่ยแม่กูแม่ต้นนี่แม่
จ้าหัว
เพิ่งของผมกับแม่
นี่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 
ตัวนี้จักบาทตัวนี้จักบาท
อนาคต คู่นี้
ห่วย
36,000
ใครคู่ใดครับ
น่าอีก
โอ้พุ่นน่ะ
นี่อันนี้ยิ่งรักนะยี่หงหญิง
36,000โอ้ยเบา
จ้า
ขายแก้ขายแก้
ฮะ
ขายแก้ทุกทีพ่อแก
ลอง
เอาราคานี่ตัวนี้เด้
จ้า ตัวนี้อนาคตพอพัน
ราคา
27
27,000
จ้า
โอ้พอซื้ออยู่เอา
แม่ลูก
แม่ลูกกับแม่
แม่นครับ
ราคา
แม่ลูก27,000เหมือนกัน
27,000 27,000ไล่ลูกแม่ลูกผู้เนี่ย
ลูกแม่ครับลูกเมีย
โอ
ตัวเมีย้
ลูกเพชรเมีย 27,000แม่กับลูกที่น่าจะลูกแรกเนาะ
จ้า ลูกสองครับ
ลูกสองบ่
ครับ
เอาลูกที่สองเลยครับว่าเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งดากจังบาทกัน
ลูกที่สอง เบิ้ง
โอ้หนา145บวกเนาะแม่เนาะ
จ้า
ไล่มานี่คันพี่น้องอยากได้
ครับผม
โทรมาหอยตาย
ครับ
เบอร์
085ครับ
ศูนย์ยังก่อน
085
085
422
422
5317
5317
ส่งฟรีบ่ไปได้ภาคใต้
คือบ่ไปย่านหยัง
ย่านระเบิดครับ
<laughs>
คันภาคใต้เดี๋ยวเสียทีมงานโชคมีชัยพยักส่งครับ
เออ
นี่
ส่งได้
รับประกันส่งทั่วประเทศค่ายนี่ เดี๋ยวภาคใต้ผมมาไป
ย่าน
ย่านระเบิดครับ
ฮัลโหล
ขึ้นกระทั่งเทิงยังเหี่ยวลงใต้
จ้า
500บาท
คุ้ยกับมี่ครับคุ้ย
ค่าจอดทั่วไปนะครับ
แม่ ไข่
นี้แล้วนะครับ
เบอะเปิงเซิงเลยคุ้ยแม่
รับเอกสารนะครับมานะครับขอรับ
พอพัน
ที่ค่าทั่วไปนะครับ
อันนี้พอพันนะครับนี่
จะกลับบ้านแล้ว
หรือสายเนื้อแต่ว่าข้อหนาดี
รถไหนรถไหนรถน้อยรถน้อย
เอาย่างไปเรื่อยครับย่างไปเรื่อย เลาะไปเรื่อย ขายเมื่อติป่า
ขายเบิดแล้ว
โอ้มันตัวนี้ โอ้โห ดี เป็นงัวไทยกับหลายเด้พี่น้องงัวไทยกับหลายเด้ จอยๆเจยๆกับหลายเพราะว่า ซื้อจอยๆเสียนะครับ ซื้อจอยเสียไปเลี้ยงมันค่อยเป็นกำไรจังสี่มันจะซื้อดิ นี่โอ้ตัวนี้ลูกหนาดีนี่ ให้ลูกดีจักบาททด ลุง เฮ้ยเวียดนามถามอยู่ โอ้คุณเวียดนามถามอยู่ เอา นี่มันจะส้นกูเด้อ อันชุดนี่แดงงามๆพี่น้องแดงดี นี่แม่นี่ เราจะพาลงมาเราละเพราะว่านมมันย่านแล้วนี่นมมันย่านแล้ว บรรยากาศซื้อขายครับต่อรองกันอยู่ เดี๋ยวไปนั่งเขาก็ต่อเอากันด้วยครับเนี่ย เขาก็มากดเอาคือกันเวียดนาม มากดมาต่อคือกัน อันนี้งัวแม่นี่เป็นงัวไทย งัวไทย แม่จะจอย มาซื้อคือมาขายครับ ใช่งัวเจ้า โอ้ขายแล้วโอ้ รู้สึกว่าไปในมันป่ะ <laughs> รู้สึกว่าค่อนข้างจะบางตาครับนี่พิสังเกตเลยครับ นัดนี้พิสังเกตเลยงัว เขาน้อยอีหลีครับ หรือผมว่าท่านกับว่าจักนะครับเนาะ อันนี้กำลังต่อรองซื้อขายกันอยู่ นะครับเนาะนี่ ต่อรองซื้อขายอยู่ งัวผูงัวเถิกน้อยๆยังเหลือหลายอยู่ครับเนี่ยรุ่นนี้ยังมี ช่วงเที่ยงนี่น่าจะหมด ช่วงเที่ยง เพราะว่าอันนี้ก็4 โมงกว่าแล้วล่ะ ช่วงเที่ยงน่าจะ บางอีกกว่านี้ ส่วนบรรยากาศการแดดๆบดๆครับส่วนมาก บด ครึ้มดี บ่ฮ้อนล่ะครับพี่น้องนี่ ถ้าเกาแถวนี้ยางบ่ได้เด้ครับเนี่ยถ้าเกามันนี่บางเลย บางตา ถือว่าในห้อยขายดี นี่ครับเนี่ย กำลังต่อรองซื้อขายกันอยู่ งัวผูงัวแม่ แม่พันธุ์
ขอ300นะ
ไข่ไก่ไข่นกกระทาข้าวเม่า ผู้ใดอยากกินก็ซื้อกินได้ มีขนมหวานพร้อมอ๋อผสมขามป้อมก็มี
สำหรับ เจ้าของรถนะครับบอยไม้คอควายนะครับ8452นะครับ8452เป็นรถนิสสันนะครับเชิญรับกุญแจที่ออฟฟิศทางเข้าประตูหนึ่งนะครับเชิญรับกุญแจที่ออฟฟิศทางเข้าประตูหนึ่ง
เฮ้ยตัว เจ้ามาขายงัวมาซื้อ
ขายซื้อแล้วมัน
ขายดีบ่เอาถามขายดีบ่
บ่ได้
คือสิว่าบ่ได้ขาย เด้ ซึ่งขายซึ่งซื้อขายเราซื้อไปแต่ขายอีก
แพงโพดไม่มีไร
แพงอะเนาะมันบางงัวหมดก็แพงธรรมดาล่ะ มันน้อยมันก็แพงธรรมดา แพงขึ้นมันบ่
มันบ่แพงมัน
ไปหาน้ำบ้านพอสิถึก นี่ครับเสียงจากนายฮ้อยครับ นายฮ้อยว่าแพงขึ้นไปนะ <laughs> ก็น่าจะแพงขึ้นแหละครับเพราะว่ามัน <laughs> งัวมันน้อยลงนะครับเนาะ งัวมันน้อยลงราคาก็ขยับขึ้นธรรมดา พี่น้องที่มีงัวมีควายอยู่ น้ำคอกด้วยครับก็ เรารอราคาอีกจักหน่อยก็ได้ครับเพราะในฟ้าบันไดก็ได้เด้อครับเด้อ เพราะช่วงนี้ก็กำลังดีดขึ้นอยู่ คันหาซื้อไปแท้ๆเพิ่นก็ขึ้นราคาเฮาคือเก่าแล้วครับนายฮ้อยกันเพิ่นไปหาซื้อน้ำบานบ่ได้เพิ่นก็ขึ้นนี่เฮาคือเก่า เนาะ เพราะว่าเฮาก็อาศัยนายฮ้อย คนกลางล่ะ เพราะว่าก็สิเฮาเอามาขายตลาดมันก็ ยากนั่นแหละเนาะ เนี่ยครับปกติแถวนี้เนี่ยเอียดเด้ครับปกติ สิบ่ได้ถามราคาเด้อพี่น้องเด้อบางคนก็คอมเมนต์มา ว่าคือบ่ถามราคาบอกเบอร์แน่ ก็สิบ่ได้ถามครับก็สิพาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆพ่อผู้ใดพ่อได้ถามก็ถาม อันนี้งัวผูครับเนี่ย สายเนื้อสายเนื้อนี่ไปแล้วครับนี่สายเนื้อ รถ
8147740
ห้วยดอน
ไล่ธีรพัฒน์พระคุณพ่อแม่
ห้วยดอน
ถ้าติดท้ายรถแล้วไม่ยอมเอารถออก
ห้วยดอนก็เห็น
ว่าไงครับ ให้ท่านมานำรถออกครับ ถ้ามีรถจะมาลงเรือไม่สามารถลงได้ เนื่องจากท่านไม่ทำอะไรแล้วท่านจอดรถ แนบหน้านะครับ กรุณาเห็น
งัวผูงัวเนื้อ นี่งัวผูงัวเนื้อ โอ้เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้สีดเด้เวียดนามเขาเจ้าใส่ สายรัด แม่นบ่ อันเวียดนามเขาเจ้าซื้อหรือเขาเจ้ารัดแบบนี้เห็นบ่ เขาเจ้าฮัดอันนี้นี่เวียดนามซื้อเห็นบ่ นี่ตะกี้มันสีดสิเนาะ เดี๋ยวนี้เขาฮัดแบบนี้เอา
ฉีดด้วยครับ
สีดเป็นบางเจ้า บางเจ้าก็สีดบางเจ้าก็เห็นสีดวะ อันนี้เขาให้เท่าไหร่เวียดนาม
ขาย15
15,000
ตอนเราได้ละตอนเราไปเบิดเลยไปทีเดียว3 ตัวอย่างนี้
ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ ตาสินไหล
เป็นภารกิจแล้วนำรถออกเลยครับ
แปนจางปาง
เพราะตอนนี้ก็ยังมี
นี่ครับอันนี้เวียดนามซื้อไปหมดเลยครับนี่
ยังไม่ได้ลงเลย
นี่เวียดนามเขาซื้อไปหมดแล้ว นี่ครับเจ้านี่ซื้อมาแล้วนี่เวียดนามซื้อหมานบ่ มื้อนี้นายฮ้อยจมว่างัวขึ้นครับ ผู้ที่ซื้อไปอีกนี่จม แพง บางหันเศร้าคุยกับ นายฮ้อย 2-3 คน มื้อนี้บ่ได้งัวพ่อโตเห็นว่า เขาซื้อไปเขียงไหมครับ ซื้อไปเขียง แพงโพดว่าซั่น ก็สิแพงขึ้นแล้วพี่น้อง ครับ
2832จังหวัดบุรีรัมย์ครับเจ้าของรถอยู่ไหนครับ
พูดละ
ที่รถด่วนเลยครับ2832
เอาหลายไหมล่ะพี่
โอ้เขานี่เขาบิด <laughs> ว่าเขาบิดขึ้น แม่ลูกตี อ๋อเท่าไหร่ละค่ะ 17,500 นี่ครับ 17,500เป็นว่าเขาบิด เอกลักษณ์เฉพาะตัว นี่สิเลย
3ก็ให้ไป700ที่ไหน 13,000 14,700นะเนาะ เราจำพัน 3,700
หอยตายงัวใหญ่ เพิ่นนี่สิเล่นงัวส่งนี่นี่ ครับมื้อนี้ก็พา FC พี่น้องทุกคนก็เข้ามาชมบรรยากาศซื้อนะครับเด้อ เข้ามาถามราคาในตลาด ก็สอบถามมาแล้วล่ะครับ ถามในห้อยถามผู้มาขายถามผู้มาซื้อ แล้วก็ตามที่เห็นอยู่นี้นะครับเด้อ มันแพงครับงวดนี้นัดนี้แพงขึ้นหลาย นี่ 35,000บ่ขายนะครับเนี่ย นี่ในห้อยช่วงนี้บอกแข็งๆจักหน่อยเด้อครับเด้อเพราะว่า งัวมันขึ้นเขาเจ้าก็บ่งอผู้ซื้อปานใด พอในเฮียในห้อยเวียดกับเขามาให้ราคาหลาย จากนั้นในห้อยจักหน่อยห้อยเวียดมาซื้อไปหมดครับนี่ เป็นเอิดเติด ปกติ เนี่ยเอียด โอ้แม่นั่น อ่ะงัวราคาพุ่งนะครับเด้อ วัวราคาพุ่งวัวขาดตลาด หอยจ้อย ขายเจียงตับเลยติ
ขายแล้วขายแล้ว
<laughs> ดีว่าขายดีอยู่
ถือว่ามีคนเลี้ยงขึ้นเนี่ยนั้น
เตะคนเลี้ยงขึ้นหลาย ราคา ขึ้นหลายบ่
2-3 พัน
โอ้ราคาขึ้นหลาย มันนี่คืองัวอะไรแท้
เขาขายกันเหมือนอะไรได้ส่วนมาก
เต้
ล่อใบซื้อได้เนี่ย
อ๋อเป็นเตือนเนาะ
2832ครับ2832
เอาให้มันขายดีเนี่ย
2832จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อันนี้ซื้อลอตเตอรี่กับ เพิ่นน่ะขายลอตเตอรี่ยิ้ม เลย อยากซื้อลอตเตอรี่ก็ว่านี่ครับอยากซื้อลอตเตอรี่ไม่ต้องไปตลาดเลยครับได้ว่าตลาดนัดเนาะ ตลาดงัวนี่อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินลาบงัวแซ่บๆ <laughs> เอ้ามาแล้วครับร้านแม่อ้ว ร้านแม่อ้วลาบแซ่บ แม่พัวลาบแซ่บ
มีสด
บีใส่เบิ้งบีสดจ้ะให้เบิ้งเนี่ย อ๋อนี่บีออกจากบีเลยบ่ได้หมูซื้อเนาะ ของสดแต่ว่าของสดแซ่บเด้ผมหวานหวาน
ของหวานหวาน
คันพี่น้องสิอยากกินลาบมาตลาดนัดงัวด้วยครับเด้อ
น้องกุ้งกับใต้ลาดแม่พัว
ร้านแม่พัวครับ บีสด
ช่องซื้ออย่างเนาะ
ฮะ ชื่ออนันต์ออนทัวร์
อานนท์อะไรนะ
อนันต์ออนทัวร์
อนันต์ออนทัวร์
เออ
สิกดเบิ่งเด้อ
แก้วตาแสบเลย
จ้า
มันเผ็ดบ่
บ่เผ็ดบ่เผ็ดเจ้าหวานหวาน
ครับพี่น้องครับพ่อกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปต่อไปนะครับเนาะ ติดตามมึงด้วยครับเด้อว่า อนันต์ออนทัวร์สิไปทายใส่ พี่น้องผมมักเลี้ยงงัวเลี้ยงกล้วยเกษตรกร บ้านเฮานะครับเนาะติดตามช่องอนันต์ออนทัวร์นะครับเนาะสื่อกลางให้พี่น้องครับ วันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ